ตำพริกกับกระเทียมเด้อจ้ะ ค่ะ นี่มีมะเอิกเขียเด้อจ้ะ มะเอิกเขีย มะเขือเทศ มะนาวจ้า แล้วก็มะแตงเด้อจ้ะ ปลูกเองเด้อจ้า เป็นสวนเลยจ้า ตำมะแตงกินกับต้มไข่เนาะจ้ะ ใส่น้ำปลา
โอ้ย ไข่ 5 นาทีสั่นหกสุกซ้ำ
ใส่ปลาร้าจ้ะ
มันฮ้อน เลยแซ่บเลย
กินใส่ปลาร้านิดนึงเด้อจ้ะ ตำแตงเด้อจ้ะ ไข่ต้มจ้ะ ชูรส ชิม
บ่ปานใดครับ หยอดอีกหน่อยหนึ่ง ปลาร้าหน่อยนึงครับ จืดหน่อยหนึ่ง โอ้โห
เท่าไหร่ แซ่บ แซ่บปะจ้า
คั่วไปแกะให้เทให้ไก่ก็ส่งละ
ก็ใส่เลยครับ
จะพูดแฮงเลยพอละ
แซ่บ พูดมา
สาวเลย channel สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆ ท่านเด้อจ้า มื้อนี้สาวเลยจะพามากินตำแตงไข่ต้มจ้า แล้วก็อ่อมเนื้อหมูเนาะจ้า ใส่ผักชีลาวเนาะจ้า มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า จะแซ่บแล้วจ้ะ กับข้าวมื้อนี้เด้อจ้า ต้อนรับสงกรานต์เด้อจ้า กลับบ้าน เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อจ้า กลับมากินข้าวกับพ่อกับแม่ กับพี่น้องเด้อจ้า แซ่บๆ แบบบ้านๆ เฮา ภาคอีสานบ้านเฮา
กินข้าวครับ ต้มหมักแตง คั่วเนื้อหมู ต้มไข่ครับ ครับ มากินกันนะครับเด้อ แซ่บแซ่บ ครอบครัว หมักแตงครับ ครับ
แซ่บ
ครับ
กินข้าวหน้าบ้านคือเก่าเด้อจ้ะ
กินข้าวค่ะ
เอากิน แซ่บๆ บรรยากาศจ้ะ หน้าบ้าน กินกับข้าว อากาศร้อนกินหน้าบ้านนะจ๊ะ
เย็นสบายครับ ลมเย็นสบายเลย
ลมเย็นสบาย ข้าวเหนียวด้วยจ้ะ เบิ่งพ่อปั้นให้วะ <laughs> ปั้นบักใหญ่จ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาว
ก็ใส่แต่ถุง บ่ได้ถุง
ซีอิ๊วขาวยอดหนึ่งครับ
พอ
ดูกินกับต้มไข่แซ่บ
ตำแตง
น้ำส้มก็บ่กิน
ตำแตงจ้ะ ตำแตงไข่ต้ม ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มแซ่บๆ
กบฮ้องฝนตกบ่ พี่น้องเอ้ย มันแรง มันฮ้อน มันฮ้อนนะให้ เออ ฝนสิตกแฮงพ่อใหญ่
กบฮ้องแต่
กบฮ้อง ฮ้อนหลายฝน ขอฟ้าขอฝน เขาว่าฟ้าใหม่ปีใหม่ ขอฟ้าขอฝน กบก็ได้ กบฮ้องละ
เออจ้า มันเองไข่นักบ่ มันขาดจอก็ของการใช้มาก็
กับข้าวแซ่บ มีแต่ของแซ่บๆเอาฟ้าเหลี่ยมก่อน คือฟ้าเหลี่ยม
ตรงนี้ มันยังไง พ่อฮะ ไปว่า หาเอาขี้ไก่เข้าห้องก่อน ลูก เอา
เอาช้อนมาตักเอาแม่ ช้อนตักเอา
พ่อใหญ่มากินข้าวเลยพ่อใหญ่ กินข้าวกับแสงอันฟันเหลี่ยม <laughs> ครับ
เอาขี้ไก่เข้าห้องเลยฮะ
ครับ
หวาน
ตำแตงสดเอาค่ะ
แม่ให้เป็นผัวกิน ต้องทำย่างนี้ ต้องย่างหรอก
<laughs> เข้ากล้องนำพุ่นนะ
ด้านฟ้าเดี๋ยว ด้านฟ้าเหลี่ยมสิด้านฟ้าเหลี่ยม
มาบอกเห็ด
ด้านฟ้าเหลี่ยม
บอกเห็ดนั่นน่ะแม่นบ่
ด้านฟ้าเหลี่ยมสิลูก
ฝนอีตก
หันหน้าพี่หันหน้าพี่หันหน้าพี่เนาะ หน้าพี่
แสงตาถุงเงิน
เข้าไปบ้านไปลูกเด้อเข้าไปเลย
โอ้จำไข่ สุดงาม ตำมักแตงนะ
ครับครับเดี๋ยวอีสานใส่ปลาแดกปลาร้าน้ำปูน้ำปลา
ฮะ
ข้าวอีสาน มะนาวตำส้มบักถั่ว
ตำส้มมักถั่วแล้วก็ หมู
อืม
มื้ออื่น
อืม
คอหมูย่างอบคอหมูย่าง
อืม
บักตัวแม่ดงมีอยู่ มาขายนะอีน้อยเมาเบิดยามใดละ
อืม
แกเอาไปวัดกระงามดีกว่า โทษนะ ไรไอ้หนูไว้ฟันไอ้ตู่ เอากระดูกพ่อลูกแม่มาพี่หักบ่มีใครมาวัดตะก่อน ตายแม่หลงว่านะ หนูก็เอาพ่อเอาแม่ไว้สินะ เอาน้อง พอไปฮอดบ่ฮอดเจ้าแต่ช้าไป เอาอันพอต่อย พอไปฮอดบ้านอีหน่อยให้มันเหมาเบิดยามใดก็ได้พวก ถูกไหม
อืมกินปะ กินไป คั่วเนื้อหมู
เอาแล้วต้ม อืม แซ่บ ต้มไข่5 นาที เป็นยา แซ่บ นะ เออหน่อยว่าไปอยู่ละ ฮะ ขอบคุณ
เดี๋ยวเข้าดึก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มกินข้าว <laughs> น้ำนัวครับ ผู้สุดกระสุดผู้จ้ำกระจ้ำแซ่บ มวนถ้วยเดียวจานเดียว ผู้นั้นลงผู้นี้ขึ้นผู้นั้นลงผู้นี้ขึ้นเนี่ยครับแซ่บ <laughs> กินนำกันครอบครัวกินญาติกันกินทั้งแซ่บอะไรก็ได้ อีสานอีสาน
ปั้นไง
เอาเด้อบัดนะอิ่มเด้อเด้อบัดนะ ขอบคุณหลายๆ ที่รักเข้าเทวดา ฟ้าดินเม็ดเขาเม็ดน้ำทุกเม็ด เป็นเรื่องร่างกาย มือ แล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะมื้อหน้าจะได้พ้อกันใหม่ น้ำส้มหมกถั่วเอา มาก็ขอมานะครับเด้อให้กินอย่าง <laughs> เฮ็ดให้กิน ครับสวัสดีครับผม